ไอ้โต้ยิงโรงเรียนเก่าแล้ว เอาแล้ว โอเคไหมเอ้ยเอา เรียบร้อยครับโอเค โอ้ เฮ้ย โอ้ยเอาเซฟไว้เลยเอาไปเป็นไร ไอ้โต้ เอาอ่ะเอาไว้เฮ้ยไอ้ของเซฟวะมาโกแทงซ้ายนะครับ ไอ้ตัวนี้ใช้นรกผมบอกแล้วอ๋อรู้ใจอยู่ อ่า ตั้งให้ด้วยนะครับ แหม ตรงนี้นะ ไอ้น้องแพ้ลูกละห้าร้อยเพราะว่านะ ประตูพร้อมประตูยัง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 บอลไม่นิ่งไว้เลย ไม่พอประตู โอเคไอ้หนึ่งลอง เอาไว้เลย แรกสามโล มาลงไปฟังเลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โต้ ประตู มึงส่งไอ้ก้าหน่อย มากองกลางเปล่าไอ้โต้ กูไม่ได้กินทีโอเคไหม โอเคยังประตูโอเคไหมเออโอเคแล้วไอ้ห่าลุย เซฟไว้โอ้โหเข้าไปแล้ว เอาแล้ว ประตู ไอ้โต้ประตู ใช่ไหมโอเค เฮ้ย บ้านเข้าครับผมเป็นไงบ้างโรงเรียน ครบแล้วใช่ไหมใช่แล้วครบแล้วเนี่ยอ่า อ๋อ ถ้าวัดสนามนอกยิงเข้าชนะเลยถูกต้องไหม
อ้าว ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสจบอลท่านสจต้นนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ท่านผอครับ
ไอ้ครบแล้วใช่ไหม อ่าครบแล้ว
สนับสนุนการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็
โอเค
ยังไงก็ ทางโรงเรียนวัดลุ่มนะครับ โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับ ที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้นักกีฬาให้เด็กๆ ได้แสดงออกอย่างถูกวิธีขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งครับ